แล้วแล้วแล้ว ดราม่าในโซเชียลแล้ว เมื่อน้องเจนนี่ได้เบิดถ้าสดชื่น ออกมาเฮ็ดหน้าที่ผู้ประกาศข่าวมื้อแรกที่ช่องอมรินทร์เด้อสู โดยกระแสตอบรับนี่ก็ออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่มัก แล้วก็ส่วนที่บ่มัก คอมเมนต์ก็เลยออกเป็นสองทางเด้อ กับคนที่เขาบ่มัก ที่คอมเมนต์ในทางลบๆ เขาก็สิคอมเมนต์ประมาณว่า โอ๊ย จักอ่านหามันหยัง เว้าอิหยังก็บ่รู้เรื่อง ไปตามคุณพุทธกลับมาอ่านข่าวโลด กูสิเลิกติดตามช่องอมรินทร์ เอ้า บ่ได้เรียนจบทางนิเทศ บ่ได้จบทางที่เกี่ยวกับอ่านข่าว คือมาอ่านข่าวได้วะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์ของทางที่บ่มักเด้อ ส่วนคอมเมนต์ที่มักน้องเจนนี่ก็ให้กำลังใจในเชิงบวก ก็เช่นประมาณว่า
ป๊าด น้องเจนนี่นี่ อ่านข่าวคักอีหลี เสียงเป็นตาม่วนน่าฟัง ขนาดบ่ได้เรียนจบทางที่เป็นนักข่าวมาก็ยังอ่านข่าวออกมาได้ดี ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี มาอ่านดุๆ เด้อน้องเจนนี่ สิคอยรับชมตลอดไป
อิหยังประมาณนี้ ล่าสุดแฟนน้องเจนนี่ก็ออกมาตอบโต้นำเด้อ ในโซเชียลนะ เขาก็เว้าประมาณว่า คนที่มักบูลลี่เนี่ยเป็นคนบ่ดี
คนที่เขาดีๆ น่ะ เขาบ่บูลลี่คนอื่น
ว่าซั่นน่ะนะ ในหลายๆ คอมเมนต์น่ะก็เชียร์ทางจินนี่ แล้วก็ทางแฟนของน้องเจนนี่เนาะ ฮีดมันโลด ซุมนั่นน่ะ ฮีดมันโลด เอามันเลย เฮ็ดส่ำเขาได้อยู่บ่ล่ะ อ่านข่าวส่ำเขาได้อยู่บ่ล่ะ อิหยังประมาณโน้นเนาะทุกคนเนาะ เอ้า แล้วซุคนน่ะ คิดเห็นจั่งใดกับประเด็นนี้ คอมเมนต์บอกกันแหน่